สาธิตปิตุเตชะจี้ผีน้อยเลี่ยงกักต้องเข้ารายงานตัวด่วนขีดเส้นตายสามวันไม่มาถูกดำเนินคดีเผยพบผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคเฝ้าระวังหกราย พิธานำทีมห้าสสอนาคตใหม่ซบก้าวไกลประกาศบ้านหลังใหม่จิตใจคงเดิมต่อต้านสืบทอดอำนาจยืนยันธนาธรไม่เอี่ยวพรรค เตรียมขออนุมัติศาลออกหมายจับสาวมือสาดน้ำกรดแจ้งข้อหาหนักพยายามฆ่าหลังอาการเหยื่อทั้งสามคนขั้นสาหัสพร้อมระดมกำลังไล่ล่าเพื่อจับกุมโดยเร็ว วิเคราะห์เจาะลึก ทุกประเด็นข่าวที่น่าสนใจในเก็บตกจากเนชั่นโดยภาสพลโตหอมบุตรและณภัทรธีรดิษฐากุล สวัสดีครับ
สวัสดีครับติดตามเก็บตกจากเนชั่นภาคเย็นนะครับวันนี้อาทิตย์ที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามอยู่กับผมณภัทรและคุณภาสพลโตหอมบุตรครับ
ครับสวัสดีครับคุณณภัทรและก็คุณผู้ชมครับเราก็เนชั่นทีวียังคงเกาะติดสถานการณ์โควิด
สวัสดีครับ
สิบเก้า
ครับ
อย่างต่อเนื่องเลยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มผีน้อย
อืม
กลับมาแล้วไปที่ไหนไปใช้บริการร้านอะไรมาบ้าง
ครับ
นะฮะเห็นว่าโอ้โหพอไปใช้ปุ๊บพอตรวจสอบเจอนี่ต้องทำความสะอาดกันยกใหญ่เลย
เออใช่ฮะแล้วก็เมื่อวานนี้น่าตกใจนะฮะเพราะว่าทางรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขบอกว่ามีผีน้อยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คน
ครับ
เล็ดลอดออกไปจากการตรวจที่สนามบินสุวรรณภูมิตอนนี้ก็ตามหากันจ้าละวันเลยฮะ
เขาไม่รู้หรืออย่างไร
เออ
นะฮะอ่ะล่าสุดนี่นะฮะแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากเกาหลีใต้ถือว่าเป็นประเทศที่กลุ่มเสี่ยงนี่นะครับทยอยเดินทางกลับมาประเทศไทยอย่างต่อเนื่องล่าสุดเนี่ยกองทัพเรือนะครับก็เตรียมรับผีน้อยเนี่ยเป็นล็อตที่สองก็นับหนึ่งร้อยคนเราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะครับกับคุณอิทธิพัฒน์ปิ่นละโรจน์รายงานจากอาคารกองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเชิญครับคุณอิทธิพัฒน์ครับ
ทั้งสองท่านครับนับจากนี้ในแต่ละวันจะมีเที่ยวบินที่เดินทางมาจากเกาหลีใต้วันละประมาณสี่เที่ยวบินนะครับสิ่งที่น่ากังวลที่สุดนะครับสถานที่แห่งนี้รองรับผู้ที่จะเข้าพักเพื่อกักกันตัวได้เพียงเจ็ดร้อยห้าสิบคนเท่านั้นมีการประเมินนะครับว่าหลังจากนี้จะมีแรงงานไทยหรือว่าผีน้อยนั้นทยอยเข้ามาพักที่นี่เรื่อยๆครับทำให้ตอนนี้ทางกองทัพเรือเตรียมมองหาพื้นที่ต่อๆไปนะครับ สำหรับในพื้นที่ของกองทัพเรืออาคารรับรองที่สัตหีบแห่งนี้นะครับเย็นวันนี้จะรองรับแรงงานไทยจากเกาหลีใต้นะครับที่ทำงานอย่างผิดกฎหมายในเกาหลีใต้ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงจะถูกคัดกรองจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับและถูกนำมากักกันตัวที่อาคารรับรองกองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเพิ่มเติมครับในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้โดยแรงงานไทยกลุ่มเสี่ยงกลุ่มแรกที่จะเดินทางมามีจำนวนสามสิบเจ็ดคนนะครับส่วนจำนวนอีกสี่สิบเจ็ดคนนั้นจะเดินทางมาถึงในช่วง สิบแปดนาฬิกาครับโดยล่าสุดนั้นถึงที่สุวรรณภูมิและผ่านการคัดกรองครับซึ่งจะเดินทางมาถึงในช่วงเย็นวันนี้และผีน้อยเหล่านี้นะครับก็ผ่านการประกบจากทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองอย่างใกล้ชิดรวมถึงเจ้าหน้าที่สาธารณสุขครับเพื่อคัดกรองตามขั้นตอนโดยเมื่อมาถึงที่นี่นะครับก็จะมีการทำการฆ่าเชื้อสัมภาระที่ติดตัวมาด้วยหลังจากนั้นจะมีการลงทะเบียนนะครับเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการกักกันตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันครับ สำหรับพื้นที่ที่เตรียมรองรับวันนี้นะครับจะใช้อาคาร หก และ เจ็ด ครับซึ่งการรองรับของอาคารทั้งหมดจะรองรับได้ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ คนนะครับขณะนี้มีเพียง หกสิบ คนครับและจะมาเพิ่มอีกประมาณ แปดสิบ คนครับโดยกองทัพเรือช่วงเย็นวันนี้ครับก็จะแถลงมาตรการในการดูแลผีน้อยร่วมกับทีมแพทย์สาธารณสุขจังหวัดครับเพื่อสร้างความมั่นใจและเตรียมความพร้อมรับมือผีน้อยครับสถานการณ์ที่ยังรองรับได้อีกนะครับก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ คนครับขณะนี้กองทัพเรือประเมินว่าจะมีมาเรื่อยๆทุกวันนะครับหากเต็มมีการประเมินว่าจะไปอยู่ที่ไหนต่อดีนะครับเพราะว่าในอนาคตนั้นสถานที่แห่งนี้ก็จะไม่พอรองรับนะครับโดยสถานที่ที่เตรียมรองรับไว้อีกหนึ่งร้อยคนก็คือที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับและพื้นที่โรงเรียนในร้อยจปรครับที่รองรับได้มากกว่าหนึ่งร้อยคนครับ ขณะที่สาธารณสุข เขตหกนะครับนายแพทย์อภิชาติรอดสมครับกล่าวถึงการดูแลผีน้อยที่ถูกกักกันตัวอยู่ที่นี่ หกสิบ คนนะครับก็จะอยู่ที่อาคารรับรอง สาม สี่ และ ห้า นะครับทุกคนนั้นไม่ใช่คนป่วยนะครับแต่เป็นกลุ่มคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงการดูแลนั้นก็จะเบาลงกว่ากลุ่มคนไทยที่กลับมาจากอู่ฮั่นนะครับเพียงแต่ว่าไม่ให้ออกจากห้องครับดูแลเหมือนอยู่ในบ้านเพื่อที่จะให้กลุ่มคนเหล่านี้อยู่ด้วยความสบายใจครับและจะมีการตรวจสุขภาพทุกวันและหากพบอาการป่วยก็จะส่งโรงพยาบาลซึ่งเตรียมไว้แปดเตียงนะครับจะดูแลอย่างดีครับและเวลานี้ทุกคนก็มีสุขภาพจิตที่ดีมากฟังเสียงของนายแพทย์อภิชาติรอดสมครับ
เนื่องจากคนที่มาเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้ป่วยนะครับ เป็นคนอยู่พื้นที่เสี่ยงเหมือนกัน และพื้นที่ก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ แบบอู่ฮั่นที่ว่าเขาปิดเมืองเนาะดังนั้นการมาตรการก็จะลดลงมาระดับหนึ่ง คือดูแลเขาแบบเหมือน เหมือนอยู่ที่บ้านอ่ะ เพียงแต่ว่าไม่ไม่ได้ออกไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ออกจากห้อง แล้วก็ดูแลตัวเองอยู่ในห้องตามตามมาตรการที่เราวางแนวปฏิบัติไว้ เพราะฉะนั้นก็จะเบา เบากว่าที่อู่ฮั่นไปมาก แล้วเขาก็จะได้อยู่ด้วยความสบายใจแล้วมีการ ตรวจสุขภาพทุกวันถ้าไม่สบายนี่จะแยกไปที่โรงพยาบาลทันทีซึ่งเราได้เตรียม เตียงที่โรงพยาบาลไว้แล้วอย่างน้อยแปด แปดเตียงตอนนี้รอบๆใกล้ๆที่จะไว้ดูแลเพราะฉะนั้นจะมาตรการนี้จะเบากว่าแต่ก็รัดกุมที่จะไม่ให้เขา ไม่สบายหรือเจ็บป่วยแล้วเราไม่ทราบอย่างนี้นะครับมันก็ก็จะดูแลได้เป็นอย่างดีครับ
ด้านนายนฤทธิ์นิรมัยวงศ์ปลัดจังหวัดชลบุรีผู้แทนผู้ราชการจังหวัดชลบุรีนะครับกล่าวถึงกรณีที่ชุมชนเริ่มต่อต้านและกังวลกับสถานการณ์การแพร่เชื้อระบุนะครับว่าขณะนี้ได้ทำความเข้าใจและวอนให้นำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องจากทางราชการนะครับเพื่อนำไปสู่การเรียนรู้สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับชุมชนที่กังวลอยู่ณเวลานี้ครับและเพื่อที่จะทำให้เกิด ความรอบคอบครับเพื่อที่จะผ่า ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ครับ ทั้งสองท่านครับขณะนี้แรงงานไทยเกาหลีใต้อยู่ระหว่างการนำตัวมาจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับและทันทีที่มาถึงนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเกาะมาติดตามความเคลื่อนไหวกันได้อีกครั้งครับ
เนี่ยนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้สั่งการให้กอรมนแต่ละจังหวัดพร้อมทั้งกองทัพนี่นะครับเสริมกำลังเข้าไปดูระบบคัดกรองควบคุมโควิด สิบเก้า โฆษกกระทรวงกลาโหมนะครับพลโทคงชีพตันตระวานิชเนี่ยบอกว่าพลเอกชันชัยช้างมงคล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยพลเอกณัฐอินทรเจริญปลัดกลาโหมได้ประชุมหารือร่วมกับทุกเหล่าทัพที่ศาลาว่าการกลาโหมเพื่อรับทราบสถานการณ์และสนับสนุนกระทรวงสาธารณสุขรับมือกับการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยภาพรวมที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมได้จัดกำลังพลสนับสนุนกระทรวงสาธารณสุขร่วมกระบวนการคัดกรองแรงงานไทยกลุ่มเสี่ยงที่ทยอยเดินทางกลับจากเกาหลีใต้ที่ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐและนำพาเข้าพื้นที่ควบคุมโรคในพื้นที่อาคารรับรองของทหารเรือที่อำเภอสัตหีบเนี่ยจำนวน หกสิบสาม ราย โดยจะร่วมคัดกรองแรงงานกลุ่มดังกล่าวนี้แหละครับและส่งเข้าดูแลในพื้นที่ควบคุมที่กำหนดร่วมกันกับกระทรวงสาธารณสุขอย่างต่อเนื่องและในทุกเที่ยวบินด้วย กระทรวงกลาโหมอยู่ระหว่างประสานกับสาธารณสุขเพื่อพิจารณาพื้นที่ควบคุมโรคอื่นๆเพิ่มเติมโดยไม่ให้กระทบต่อสภาพแวดล้อมในพื้นที่รองรับให้เพียงพอกับปริมาณกลุ่มเสี่ยงและขอรับการสนับสนุนอุปกรณ์การแพทย์เพิ่มเติมสำหรับการทำงานในพื้นที่ควบคุมโรคที่จัดตั้งขึ้น พลเอกชันชัยนะครับยังบอกว่าได้กำชับทุกเหล่าทัพว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ย้ำและสั่งการขอให้กอรมนจังหวัดเข้าไปสนับสนุนและร่วมการทำงานของสาธารณสุขในพื้นที่ทั้งการร่วมดูแลคัดกรองนะไม่ว่าจะเป็นสนามบินนานาชาติในพื้นที่การเคลื่อนย้ายและการดูแลพื้นที่ควบคุมโรคที่แต่ละจังหวัดนั้นได้จัดตั้งขึ้น ก็ขอให้ทุกเหล่าทัพเนี่ยเร่งจัดกำลังพลเพิ่มเติมเข้าไปสนับสนุนการปฏิบัติงานของสาธารณสุขเพื่อเสริมความเข้มแข็งของระบบและมาตรการคัดกรองในทุกสนามบินนานาชาติภายในประเทศ นี่นะฮะพลเอกประยุทธ์ก็ยังได้แสดงความห่วงใยนะครับและขอเป็นกำลังใจกับบุคลากรทางการแพทย์และกำลังพลที่ร่วมสนับสนุนการปฏิบัติงานก็ขอให้ระวังป้องกันตัวเองและร่วมดูแลสุขภาพด้วยขณะเดียวกันก็ขอให้ร่วมกันสร้างการตระหนักรู้ของประชาชนร่วมกันถึงความร่วมมือนะครับสนับสนุนการบริหารจัดการของภาครัฐในการรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นครับ
ครับ
ไปกันที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันบ้างนะครับหลังจากว่ามีข่าวออกมาว่าจะใช้พื้นที่สวนสนปฏิพัฒน์เนี่ยเป็นที่รองรับเป็นที่ควบคุมผีน้อย
ครับ ครับ
นี่นะฮะก็ทำให้ชาวบ้านนะครับในละแวกนั้นนะครับออกมาแสดงจุดยืนนะครับบอกว่าไม่ต้องการให้ใช้สถานที่สวนสนปฏิพัฒน์เนี่ยเป็นสถานที่กักตัวแรงงานไทยที่กลับจากเกาหลีใต้
ครับ
บรรยากาศล่าสุดตอนนี้นะครับคุณอโนไทยสกุลทองรายงานสดจากที่นั่นไปติดตามครับ
แม้ว่ากระทรวงกลาโหมจะออกมาระบุว่าไม่ใช้สวนสนปฏิพัฒน์ของอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นสถานที่สำหรับกักตัวเพื่อที่จะเฝ้าระวังโรคแรงงานจากเกาหลีใต้ที่เดินทางกลับมาประเทศไทยแล้วก็ตามนะคะแต่ว่าชาวหัวหินค่ะก็ยังคงมีความกังวลใจว่าหากสุดท้ายแล้วที่อาคารรับรองที่สัตหีบเต็มนั้นจะมาที่นี่หรือไม่วันนี้เองพวกเขาจึงเรียกร้องอยากให้ทางภาครัฐนั้นมีเอกสารชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรยืนยันว่าจะไม่ใช้สถานที่ตรงนี้จริงนะคะแล้วก็อยากให้มีการเรียกความเชื่อมั่นเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวกลับมาด้วยเพราะว่า สองถึงสาม วันที่ผ่านมานั้นนักท่องเที่ยวลดลงไปเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้นะคะทีมข่าวก็ได้ไปสำรวจในพื้นที่ย่านชุมชนหัวหินที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะมีทั้งโซนร้านอาหารโรงแรมต่างๆและก็จุดที่ใกล้กับสะพานปลาใกล้กับถนนคนเดินซึ่งก็พบว่าบรรยากาศนักท่องเที่ยววันนี้นั้นนะคะก็มีไม่มากนักส่วนหนึ่งจากการสอบถามมาเนี่ยก็เกิดจากการที่หลังจากมีการทราบข่าวนะคะว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะมาใช้สถานที่อาคารพักรับรองของกองทัพบกที่สวนสนปฏิพัฒน์สำหรับกักตัวเพื่อเฝ้าดูอาการโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ของแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากเกาหลีใต้เนี่ยนะคะทางด้านของประธานชมรมพ่อค้าแม่ค้าเมืองหัวหินนายสายทานเผื่อนผุดซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาเขาก็ได้ออกมาแสดงจุดยืนร่วมกับชาวหัวหินเนี่ยนะคะเพื่อที่จะยืนยันว่า พวกเขานั้นไม่เห็นด้วยที่จะมาให้ใช้พื้นที่ของอาคารพักรับรองกองทัพบกสวนสนปฏิพัฒน์แต่เขายืนยันนะคะว่าไม่ได้ต่อต้านกลุ่มผู้ มีความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แห่งนี้นะคะเพราะว่าเป็นคนไทยด้วยกันแต่ไม่เห็นด้วยกับการดำเนินการของภาครัฐเพราะว่าจะส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวจึงอยากให้เลือกสถานที่ที่เหมาะสมและ สองสาม วันที่ผ่านมานั้นไม่ว่าจะเป็นยอดของการจองห้องพักและก็รายได้ของ พ่อค้าแม่ค้าต่างๆนั้นนะคะก็ลดลงไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้นะคะแม้ว่ากระทรวงกลาโหมจะยกเลิกไม่ให้ใช้สถานที่สวนสนปริพัฒน์แล้วแต่ว่าชาวหัวหินเองก็อยากได้ความมั่นใจอยากได้คำมั่นสัญญาจากทางภาครัฐในการยืนยันว่าจะไม่ใช้สถานที่อย่างเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ
ภัยโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนไทยด้วยกันชาวหัวหินไม่ได้คิดจะต่อต้านแต่การดำเนินการของภาครัฐเท่านั้นเองที่เล็งเห็นว่าพื้นที่หัวหินเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมที่จะไปกักผู้ป่วยพวกนี้แต่ชาวหัวหินไม่ได้รังเกียจกลุ่มผีน้อยนะครับแต่เราเห็นว่ามันไม่เหมาะสมเพราะว่าสถานที่แห่งนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวผลกระทบมันจะเกิดหลังจากนั้นอีกมากมายเราก็เล็งเห็นว่าผู้ใหญ่ควรจะเปลี่ยนสถานที่ได้ไหมหรือหาสถานที่เหมาะสม เลือกให้กับเขาได้พักเป็นสถานที่ปิดอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างสวนสนเนี่ยถือว่าเป็นค่ายทหารก็จริงแต่เป็นพื้นที่เปิดแล้วอยู่ใจกลางเมืองซึ่งมันจะมีผลกระทบมากเลยปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่เกิดข่าวเนี่ยหลังจากสองวันนี้ปุ๊บจะเห็นผลกระทบทันทีคือนักท่องเที่ยว เอ่อแคนเซิลที่พัก ไม่ค่อยได้มาทำให้เศรษฐกิจภายในหัวหินตอนนี้ซบเซาลงมากเราก็พยายาม หาทางเช่นนายอำเภอก็แนะนำมาว่า จะทำโครงการ Big Cleaning ก็คือจะล้างเมืองทั้งเมืองให้เกิดความสะอาดเพิ่มความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวมากขึ้นครับ
เช่นเดียวกับคนในชุมชนหัวหินนี้นะคะที่ทีมข่าวเข้าไปพูดคุยเนี่ยหลายคนยังคงกังวลว่าหากสถานที่พักรับรองที่สัตหีบไม่เพียงพอจะกลับมาใช้ที่นี่อีกหรือไม่ค่ะ
คือเราก็คือก็สงสารเขานั่นแหละ แต่ก็อยากให้อยู่ในที่ที่เขาปลอดภัยด้วยและคนรอบข้างคือปลอดภัยด้วยแต่ที่ไม่มีใครกระทบกระเทือนหรือเดือดร้อนทั้งสิ้น ก็ยังกังวลอยู่เพราะว่าจากตรงนี้เขาขายทอดไปสัตหีบ และตรงนั้นจะล้นไหม จะพอเพียงกับสถานที่ที่ให้พักที่พักตรงนั้นไหม เราจะวิ่งกลับมานี่อีกไหม ไอ้ตรงนี้คือเราไม่แม่นแม่นใจว่าจะกลับมาอีกหรือเปล่า
ขณะที่ร้านค้าต่างๆนะคะก็เงียบเหงาลงไปมากทั้งลูกค้าและก็รายได้ต่างๆซึ่งพวกเขามองนะคะว่าต้องการที่จะให้หน่วยงานภาครัฐนั้นมีการเรียกความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวเมืองหัวหินกันอีกครั้งซึ่งในระยะเร่งด่วนที่ทำได้ที่พวกเขาสะท้อนมาเนี่ยนะคะก็อาจจะให้เริ่มจากการทำความสะอาดสถานที่ต่างๆให้มากขึ้นค่ะ และจุดที่ดิฉันอยู่ตรงนี้ก็คือหาดสวนสนนะคะซึ่งด้านหลังเนี่ยค่ะก็จะเห็นว่ามีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ชาวต่างชาติแต่ว่าชาวต่างชาติส่วนใหญ่ก็ลดลงไปมากชาวไทยที่มีอยู่เนี่ยนะคะก็ส่วนมากแล้วก็จะเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกับอำเภอหัวหินที่มาเที่ยวพักผ่อนกันแต่ว่าตรงจุดนี้นะคะถ้าพูดถึงว่าห่างจากอาคารพักรับรองกองทัพบกที่จะมาทำการกักตัวนั้นนะคะจะอยู่ห่างไปประมาณห้าร้อยเมตรตรงบริเวณสีแดงตรงนู้นนะคะซึ่งก็จะมีการแยกสัดส่วนสำหรับพื้นที่อาคารพักรับรองกับสถานที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างชัดเจนนะคะแต่ว่าใน สี่ถึงห้า วันนี้ภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะทางด้านของอำเภอหัวหินเองก็จะมีการจัดบิ๊กคลีนนิ่งใหญ่เพื่อที่จะทำความสะอาดจุดต่างๆนะคะเพื่อเป็นการเรียกความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่จะกลับมาเที่ยวเมืองหัวหินอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณคุณอโนไทยนะครับจะเห็นว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวซบเซามากนะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยโดยเฉพาะชาวต่างชาติใช่ครับก็เลยทำให้พ่อค้าแม่ค้าร้านอาหารต่างๆที่ปกติจะได้รายได้จากนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่มีเงินเข้ามาเช่นเดียวกันหลายร้านเริ่มบ่นนะอืม
ครับ อืม ดูโล่งๆ ใช่แล้วมีข่าวแบบนี้พอมีข่าวว่าจะนำผีน้อยไปที่นั่น
อืม
ยิ่งกลัวเลย
ใช่ฮะคนก็กลัวนะ
แต่เขาไม่รังเกียจนะเขาบอกไม่รังเกียจ
ครับแต่ว่าอยากจะให้ผ่านการกักโรคให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็มาเที่ยวได้ตามปกตินะฮะ
อืม วันนี้มีความเคลื่อนไหวของคณะอนาคตใหม่
ครับ
นะครับเขาได้เปิดตัวพรรคใหม่ชื่อว่าพรรคก้าวไกลก็นำทีมโดยนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับคุณพิธาเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าบ้านหลังใหม่เนี่ยจิตใจยังเหมือนเดิมนะครับต่อต้านการสืบทอดอำนาจการรัฐประหารดันนโยบายก้าวหน้า วันนี้สสบัญชีรายชื่ออดีตพรรคอนาคตใหม่นะครับนำโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์พร้อมด้วยกลุ่มสสอดีตพรรคอนาคตใหม่ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเพื่อแสดงแนวทางการทำงานและเข้าไปสมัครสมาชิกพรรคการเมืองใหม่ภายหลังพรรคอนาคตใหม่ได้ถูกศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยยุบพรรค พร้อมเปิดเผยนะครับว่าที่ประชุมร่วมของสสทั้งห้าสิบห้าคนเห็นร่วมกันว่าจะย้ายไปสมัครสมาชิกพรรคก้าวไกลซึ่งอยู่ระหว่างการประสานงานขอยืนยันว่าสสที่เหลือยังยึดมั่นอุดมการณ์ที่จะทำงานเพื่อประชาชนและขอให้มั่นใจว่าแม้จะอยู่บ้านหลังใหม่แต่จิตใจยังเหมือนเดิมคือจะอยู่กับประชาชนและประชาธิปไตยเพื่อต่อต้านการสืบทอดอำนาจการรัฐประหารและผลักดันนโยบายก้าวหน้า คุณพิธายังบอกนะครับว่าในช่วงระหว่างการประสานงานเพื่อสมัครสมาชิกพรรคนั้นที่ประชุมสส มีมติให้ตนเองเป็นประธานสสพร้อมกับให้นายวิโรจน์ลักษณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อเป็นโฆษกชั่วคราวและยังมีการแบ่งการทำงานออกเป็นสองส่วนคือการทำงานของคณะกรรมการในห้าประเด็นโดยแต่ละประเด็นจะมีสสของพรรคที่เข้าไปอยู่ในคณะกรรมาธิการสามัญและวิสามัญของสภาผู้แทนราษฎรที่เกี่ยวข้องเป็นผู้ดำเนินการคือ หนึ่ง การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สอง ปัญหาพิษเศรษฐกิจ สาม การชุมนุมแฟลชม็อบของนักศึกษา สี่ ปัญหาภัยแล้งและ ห้า การเสียชีวิตของผู้พิพากษาส่วนที่สองก็จะเป็นคณะทำงานที่ติดตามและขยายผลต่อจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมา